สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเก้าอี้นะครับ เริ่มต้นไปที่ไฟล์ new เลือก part ครับ ครับ เราจะสเก็ตวงกลมนะครับโอเค อ่าเป็นร้อยห้าสิบ โอเคครับ ก็ extrude ออกมา ยี่สิบห้า ครับแล้วก็ใช้คำสั่ง fillet จุด โอเคครับเราใช้คำสั่งเอ่อ shell ขนาดตรงนี้ให้เป็นห้า ครับ ครับตอนนั้น สร้าง plane ที่มีระยะห่างจากขอบ plane ยี่สิบห้ามิล โอเคครับ ครับจากนั้น ขีดเส้นสเก็ตเป็นลาย ครับจากนั้นใช้คำสั่ง circle ห้า หนึ่งร้อยสาม โอเคครับ อ่าครับ เราก็ใช้คำสั่ง linear sketch pattern โอเค ก็ใช้คำสั่งพิน ครับ โอเคครับจากนั้นใช้คำสั่ง คลิป โอเคครับ จากนั้น สเก็ตวงกลม ก็สเก็ต ด้านล่าง ก็ออกจากการสเก็ตครับ นั้นสร้างเลน โอเคครับ ก็ไปที่เพลน ครับจากนั้นใช้คำสั่ง ลาย ก็กำหนดขนาดครับ โอเคครับ จากนั้นออกจากการสเก็ต แล้วก็ใช้คำสั่ง sweep โดยให้วงกลมนี้เป็นโปรไฟล์นะครับ และผ่านก็คือเส้นนี้ โดยเป็นการ sweep แบบ thin feature ความหนาสักประมาณสอง ครับ โอเคครับ จากนั้น ใช้คำสั่ง sketch ลาย นี่ครับ จากนั้นใช้คำสั่ง feature circular pattern ตัวนี้ใช้เป็น โอเคครับ โอเค ก็ซ่อนเพลนนิดนึง พอแล้วครับ ก็จะได้เก้าอี้ เปลี่ยนสีนิดนึง โอเค เราจะได้เก้าอี้มา สวยงาม